สวัสดีครับครูปอมนะครับ หลังจากที่เราตะลุยโจทย์ข้อสอบประเภทคำนวณกันมาเยอะแล้ว เรามาดู part ถัดไปในข้อสอบความสามารถทั่วไปกันครับ ก็คือ part ที่เกี่ยวข้องกับเหตุผลนั่นเอง เกี่ยวข้องกับเรื่องตรรกะถูกไหมครับ เรื่องตรรกะนั่นเอง ก็จะไม่ได้มีคำนวณอะไร แต่ว่าอาศัยกระบวนการคิดนะครับว่าแต่ละอันมีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องกันยังไง โอเคครับ โดยในคลิปนี้ครูปอมเลือกโจทย์ประเภทแรกครับ ก็คือเรื่องของโจทย์แน่นอนอุปมาอุปไมยนั่นเอง เป็นไงโจทย์อุปมาอุปไมยน่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีก็คือโจทย์ที่ให้คำมาแล้วจับคู่กันน่ะให้มาคู่หนึ่งถามว่าอีกคู่หนึ่งต้องเป็นใครจับคู่กัน นึกออกไหมนึกออกไหม ก็อาจจะต้องรู้เรื่องของความหมายเรื่องของลักษณะคำหรือว่าต้องมีความรู้ทั่วไปพอสมควรนะครับใน part นี้โอเค ลักษณะข้อสอบครับก็จะมี2แบบก็คือ1ตอบแค่คำเดียวให้มาคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งก็จะให้ช่องรูโบมา1ตัว ตอบแค่อันเดียวก็จะง่ายหน่อยหรือตอบเป็นคู่ครับเช่นให้มาคู่หนึ่งแล้วถามว่าอีกคู่หนึ่งคืออะไรเลยเป็นแบบนี้โอเคไหมครับมี2ลักษณะนะลองไปดูกันครับ ลักษณะความสัมพันธ์ของคำที่เราอาจจะเจอได้เนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะมาก ให้ครูปอมอธิบายทั้งหมดคงไม่ได้แต่ว่าจะยกตัวอย่างคร่าวๆประเภทที่ออกบ่อยๆนะครับประเภทที่ออกบ่อยๆ แบบแรกเลยก็คือ คำสัมพันธ์กันในเชิงของความหมาย คำสัมพันธ์กันในเชิงของความหมายเช่นตัวอย่างเช่นดีชั่วสัมพันธ์กันยังไงครับ ความหมายเป็นไง ความหมายเขาตรงกันข้ามถูกไหมครับความหมายเนี่ยปุ๊บความหมายตรงข้าม ดีชั่วความหมายตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นสูงก็ต้องตรงข้ามกับ เยี่ยมมากครับก็ต้องตรงข้ามกับต่ำนั่นเองเนี่ย นี่คือลักษณะแรกนะครับสัมพันธ์กันในเชิงความหมายแต่ความหมายจะเป็นความหมายเดียวกันก็ได้ความหมายอาจจะตรงข้ามกันแบบนี้ก็ได้โอเคไหมอย่างแรก อย่างที่สองครับ อาจจะเป็นเหตุเป็นผลกันเช่น ขยันก็เลยทำให้เราเรียนเก่ง เพราะฉะนั้นประหยัดส่งผลอะไรครับประหยัดก็ส่งผลให้เรามีเงินก็ส่งผลให้เราร่ำรวยนั่นเองแบบนี้โอเคไหมแต่ข้อสอบไม่ต้องห่วงนะข้อสอบเขาจะมาเป็นช้อยให้เลือกอันนี้ครูปอมยกตัวอย่างเช่นขยัน เป็นผลให้เราเรียนเก่งนี่เป็นต้นเหตุถูกไหมขยันคือต้นเหตุเรียนเก่งคือผลต้องดูให้ดีด้วยว่าเหตุอยู่ฝั่งไหนผลอยู่ฝั่งไหนเพราะฉะนั้นประหยัดคือต้นเหตุ ผลก็คือร่ำรวย แบบนี้โอเคไหมลักษณะที่2ที่จะเจอได้บ่อยๆนะครับ ลักษณะที่3ครับ อาจจะเป็นของคู่กันคู่กันเช่นตัวอย่าง ดวงอาทิตย์ คู่กับกลางวันเพราะกลางวันดวงอาทิตย์ขึ้นถูกไหมครับดังนั้นดวงจันทร์ก็ต้องตอบอะไรข้อนี้ง่ายมากเลยก็คือต้องตอบว่ากลางคืน โอเคเห็นไหม อันนี้คือแบบคู่กันดวงอาทิตย์กลางวันดวงจันทร์กลางคืนหรือถ้าโจทย์ถาม เมฆ ก็ต้องคู่กับฝนตกอะไรแบบนี้มันเป็นของคู่กันถูกไหมครับ โอเค ลองดูแบบนี้ครับ แบบที่4คือแบบเป็นผลลัพธ์กัน เป็นผลลัพธ์เช่น ไข่ เป็นผลลัพธ์ ของไก่ถูกไหมเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดไก่ขึ้นมาเนี่ยไข่กลายเป็นไก่ไก่ไข่กลายเป็นไก่ วันเด็กก็ต้องกลายเป็นอะไรเด็กก็ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่นั่นเอง นี่ไง แบบนี้คือแบบที่เป็นเรียกแบบความสัมพันธ์แบบเป็นผลลัพธ์ก็คือว่า ไข่กลายเป็นไก่ เด็กก็ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่นั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลยไม่ยากเลยแบบนี้ลองดูอันถัดไปครับ แบบสถานที่ก็เป็นไปได้นะอันนี้อาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานความรู้ทั่วไปหน่อยเช่นตัวอย่างครับ เสาชิงช้าคู่กับกรุงเทพอยู่กรุงเทพแน่นอนถูกไหมเกาะช้าง อยู่ไหนอยู่ไหนครับเนี่ยต้องรู้นะเกาะช้างก็ต้องอยู่จังหวัดตราดนั่นเอง ตอบเป็นจังหวัดนะครับโอเคไหมต้องมีความรู้ทั่วไปหน่อยนะตอบให้ได้นะครับแบบนี้ แบบถัดไปครับ ก็คือแบบลักษณะนามอันนี้ก็ต้องเจอแน่นอนอ่ะเช่นช้างเรียกเป็นเชือกไก่ก็ต้องเรียกเป็นตัวนี่เห็นไหม ง่ายๆเลยแบบลักษณะนาม อันนี้คือ6ความสัมพันธ์ที่ครูปอมสังเกตเห็นบ่อยๆแล้วก็เอามาออกเอามาให้น้องๆดูนะครับทีนี้ อาจจะเจอความสัมพันธ์อื่นอีกมากมายเลยเป็น10แบบเลยก็ว่าได้แต่ว่าให้ยกตัวอย่างคงไม่หมดไม่เป็นไรเอาแค่6แบบที่เจอบ่อยๆเดี๋ยวลองไปดูลักษณะข้อสอบครับแล้วไปดูเทคนิคว่าครูปอมมีทริคยังไงให้เราสังเกตว่า มันควรจะตอบอะไรโอเคไหมครับลองมาดูข้อนี้ครับ ข้อแรกครับตัวอย่างข้อสอบเลยอ่ะมาถึงก็เริ่มแบบสถานที่เลยเห็นไหม กรุงเทพไทย ลาวล่ะ นี่ก็ต้องมีความรู้หน่อยถูกไหมครับลาวก็ต้องเป็นนี่ครับเวียงจันทร์แน่นอนแบบนี้ง่ายๆเลยง่ายๆเลย ง่ายๆเลยแต่ทีนี้มีข้อสังเกตอย่างข้อนี้ มีกัมพูชา2อันถูกไหมก็A กับ C ช้อย A กับ C นี่คือกัมพูชาทั้งคู่เลยอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่า โจทย์ให้คู่กัมพูชามาล่ะ สมมติถ้าให้กัมพูชาน้องจะตอบอะไรกัน ถ้าให้กัมพูชามานักเรียนจะตอบอะไรกันครับกัมพูชา โฮจิมินห์ไม่ใช่อยู่แล้วนี่คือเวียดนามพนมเปญก็กัมพูชาศรีโสพลก็กัมพูชาถูกไหมแต่สังเกตครับกรุงเทพกับไทยนอกจากกรุงเทพจะอยู่ในไทยแล้วความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรุงเทพเป็น เยี่ยมมากเป็นเมืองหลวงนั่นเองถูกไหมครับถ้าเกิดว่าโจทย์ถามกัมพูชานะสังเกตดูกรุงเทพเป็นเมืองหลวงเพราะฉะนั้นกัมพูชาต้องคู่กับพนมเปญ ก็ต้องคู่กับพนมเปญนั่นเองถูกไหมครับต้องคู่กับพนมเปญแบบนี้ อันนี้ต้องระวังให้ดี คือโจทย์ถ้าโจทย์มาแบบลาวโอเคอันนี้สบายถูกไหมก็คือเวียงจันทร์แน่นอนเพราะมีอันเดียวแต่ถ้าเป็นกัมพูชาต้องหาความสัมพันธ์อื่นด้วยนอกจากว่าอยู่ในกัมพูชาแล้วก็ต้องเป็นเมืองหลวงด้วยนะครับถูกไหมครับเนี่ยเรียบร้อย โอเคผ่านไปหนึ่งข้อเห็นไหมไม่ยากนะครับ คราวนี้ถามเป็นคู่บ้างเมื่อกี้ถามแค่ตัวเดียวถูกไหมครับข้อ2ครับคนคู่กับอาหาร สัมพันธ์กันยังไงอ่ะคนทำอะไรอาหารคนก็ต้องกินถูกไหมครับเนี่ยข้อสังเกตนะคนก็ต้องกินอาหาร หรือว่าใช้อาหารเนี่ยเป็นให้พลังงานให้สารอาหารกับเราเพราะเรามาดูทีละคู่ครับ ต้นไม้ กินปุ๋ยไหมหรือว่าใช้ปุ๋ยเป็นสารอาหารไหมครับ เกือบถูกนะแต่ยังไม่ถูกสักทีเดียวเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะใช่ไหมครับต้นไม้กับปุ๋ยใช่ไหม ยังไม่ชัวร์คือบางทีเราอาจจะมองว่าปุ๋ยอาจจะไม่ใช่สารอาหารหลักก็ได้เพราะไม่ใส่ต้นไม้ก็อาจจะอยู่ได้แต่ลองมาดูช้อยอื่น ดินหญ้า ดินกินหญ้าไหมเปล่านะครับดินไม่ได้กินหญ้าหญ้าก็ไม่ได้กินดินวันช้อยเนี้ยเราตัดได้เลยไม่ใช่แน่ๆ ตัดทิ้งเลย น้ำ ราก น้ำกินรากรากกินน้ำก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะรากเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของต้นไม้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ ใบกิ่ง ใบกิ่งไม่เกี่ยวกันถูกไหมแค่มีกิ่งแล้วใบก็ไปอยู่ออกมาจากกิ่งแค่นั้นเองไม่ได้มากินไม่ได้อะไรกันถูกไหมก็ไม่ใช่สรุปข้อนี้พอเราตัดช้อยแล้ว ก็เลยต้องตอบข้อ A ถูกต้องที่สุดแล้วถูกต้องที่สุดแล้วก็คือต้นไม้คู่กับปุ๋ยนั่นเองคือบางทีเราอาจจะเจอโจทย์ที่อ่านแล้วเราดูแล้วไม่มั่นใจเลยอ่ะมันจะใช่หรือเปล่าต้นไม้กินปุ๋ยไม่ว่า ก็ไปลองดูช้อยอื่นเห็นไหมพอเราดูช้อยอื่นเสร็จปุ๊บ มันไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่เลยก็เหลือข้อเนี้ยดีที่สุดแล้วก็เลยต้องตอบต้นไม้กับปุ๋ยนั่นเองอาจจะเป็นในลักษณะของให้สารอาหารก็ได้ถูกไหมครับบางทีโจทย์ประเภทนี้อาจจะต้องคิดแบบ ลึกซึ้งหน่อยอ่ะต้องเข้าใจว่าคนออกข้อสอบเขาต้องการอะไรโอเค ลองดูข้อนี้บ้างครับ เต้าเจี้ยวถั่วเหลือง สัมพันธ์กันยังไงอ่ะ เต้าเจี้ยว ทำมาจากถั่วเหลืองถูกไหมครับทำมาจากถั่วเหลืองเนี่ยเต้าเจี้ยวทำจากถั่วเหลือง ไม่ใช่ถั่วเหลืองทำจากเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวทำจากถั่วเหลืองดูให้ดีดูมุมดูทิศทางด้วย ลองดู choice แรกข้าวทำจากเกลือ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเลย คนละเรื่องเลยข้าวกับเกลือไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันเลยข้อนี้เห็นไหมครับ ตัดเลย choice A choice B ครับ น้ำเชื่อม ทำจากน้ำตาล มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ติ๊กไว้ก่อนแล้วกัน ไปดูเอาชัวร์ก่อน นม ทำจากขนม ไม่ใช่ฮะแต่ถ้าบอกว่าขนมทำจากนมก็มีลุ้นอยู่ เพียงแค่ว่าข้อ B มันดูดีกว่าถูกไหมเพราะอะไรครับ เพราะข้อ B เนี่ยมันเรียงลำดับถูกต้องเลย น้ำเชื่อมทำจากน้ำตาลแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าข้อ C เป็นขนมอยู่ซ้ายนมอยู่ขวานั้นก็มีลุ้นอีกทำให้เราสับสนได้นะ แต่แบบนี้นมอยู่ซ้ายขนมอยู่ขวาเนี่ยไม่น่าจะใช่ละไม่น่าจะเกี่ยวข้องละเพราะมันไม่ตรงกับเต้าเจี้ยวทำจากถั่วเหลืองไงโอเคไหม สุดท้าย choice D น้ำปลาซีอิ๊ว อันนี้คนละเรื่องเลยถูกไหมตอนทำซีอิ๊วไม่ได้ใช้น้ำปลามาทำซีอิ๊วซะหน่อยคนละเรื่องกัน น้ำปลาก็ใช้ปลาซีอิ๊วก็ใช้ถั่วเหลืองถูกไหมครับเป็นลักษณะนั้นไปโอเคเพราะฉะนั้นดีที่สุดถูกต้องที่สุดแน่นอนครับ choice B นั่นเองก็คือน้ำเชื่อมทำจากถั่วเหลือง นอกจากความสัมพันธ์แล้วต้องดูทิศทางด้วยนะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็มีผลในการเลือกคำตอบนะครับในเรื่องนี้ ต่อครับข้อถัดไป อ่ะ ใครมีความรู้บ้างนี่ใครเล่นดนตรีไทยได้เปรียบเลยเห็นไหมซอสี เกี่ยวข้องกันยังไงครับซอสีซอ ใช้สีถูกไหมครับ ซอเราใช้สี ไม่ใช่สีทาสีนะครับซอใช้สีเนี่ยเป็นเรื่องของการเล่น แต่โหดูคำนี้ดิรัมมนารู้จักไหมแล้วก็ให้คู่กันเลยข้อนี้แน่นอนเลือกเลยว่ารู้ไหมว่ารัมมนาใช้เล่นยังไงเห็นไหมดีดสีตีเป่า อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปที่เราต้องมีหน่อยใครรู้จักรัมมนาบ้างรัมมนาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ฟึบนี่ครับเห็นไหมเห็นไหมสรุปรู้ก็ตอบได้เลยโจทย์ลักษณะนี้ต้องมีความรู้ทั่วไปหน่อยนะครับรัมมนาก็เป็นคล้ายๆกลองนั่นแหละแล้วก็มีหนังแบบนี้เพราะฉะนั้นใช้อะไรใช้ดีดไหมเอานิ้วดีดป๊อกป๊อกป๊อกคงไม่ใช่เนาะสียิ่งแล้วใหญ่เลยเป่าเป่าไม่เกิดเสียงแน่สรุปก็คือต้องใช้ตีนั่นเอง โจทย์แบบนี้ก็อาจจะมีบางคนได้เปรียบบางคนเสียเปรียบนะอย่างเงี้ยเห็นไหมสมมติให้ครูปอมไปสอบอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าไม่รู้จักรัมมนามาก่อนนอกจากได้หาข้อมูลใน Google แล้วว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ถึงจะตอบได้เนี่ยก็มีโอกาสนะมีโอกาสเจอนะครับเพราะลักษณะนี้นี่ต้องดูให้ดีนะ แน่นอนเราเดาไม่ได้หรอกว่าข้อสอบเขาจะออกประเภทไหนอาจจะออกดนตรีไทยอาจจะออกดนตรีสากลหรือออกเมืองหลวงมาเราไม่รู้เราไม่ชัวร์อยู่ที่ดวงส่วนหนึ่งเลยถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นโจทย์ใน part คณิตศาสตร์เดี๋ยว part คำนวณอะ ยังไงเราก็ต้องคำนวณกันเป็นอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีโจทย์ประเภทนี้อาจจะต้องพึ่งดวงแต่แบบคณิตศาสตร์นี่ไม่พึ่งดวงเลยนะอาศัยความรอบคอบอาศัยเทคนิคของแต่ละคนเลยเนี่ยนี่คือความแตกต่างครับ โอเคลองมาดูอีกสักอันหนึ่งสิ อันนี้ นี่โจทย์อาจจะถามแยกแบบนี้ก็ได้นะไม่ได้ถามเป็นคู่นะแต่ว่าถาม2ตัวนี่แหละมันดูทิศทางให้ดีครับ ผิว กับอะไรไม่รู้ และอะไรไม่รู้คู่กับมองสังเกตดูนะครับ ด้านขวาเป็นอะไรด้านขวาเป็นอะไรนะเป็นกริยาเป็นการกระทำแล้วแหละเป็นการกระทำละ เช่นการมองแบบนี้เพราะเรามาดูสิผิว คู่กับอะไรอ่ะผิวใช้ทำอะไรผิวใช้ทำหนัง <laughs> ไม่ใช่ถูกไหมหนังไม่ใช่การกระทำแล้วเพราะข้อ A เนี่ยตัดทิ้งไปเลยไม่ใช่แน่นอนฟึบผิดเลย ผิว มือ ก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่าด้านขวาเราต้องเป็นการกระทำอ่ะเป็นการมองเพราะฉะนั้นผิวมือไม่เกี่ยวกันผิวอยู่บนมือก็จริงแต่ว่ามือไม่ใช่ verb ไม่ใช่การกระทำนี่จะไปออกภาษาอังกฤษละตัดทิ้งเลย C ผิว ใช้สัมผัส มีลุ้นมีลุ้น ตาใช้มองน่าจะใช่แล้วไปดูข้อดีกันดีกว่าครับ ผิวร้อน ไม่ใช่แล้วร้อนไม่น่าจะใช่การกระทำแล้วมันเป็นความรู้สึกถูกไหมครับร้อนเลยยิ่งอันที่สองยิ่งแล้วใหญ่เลยเหลียวมองเหลียวมอง <laughs> เดี๋ยวไปมองว่ามันเป็นคำคู่กันนะครับ เหลียวมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผิวเลยเห็นไหมด้านซ้ายต้องเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งด้านขวาต้องเป็นการกระทำอย่างเงี้ยเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องที่สุดก็ควรจะเป็นข้อ C เนี่ยผิวใช้สัมผัส ตาใช้มองแบบนี้ดูให้ดีถ้าโจทย์ถามฉีกคำแบบนี้นะถามแยกไม่ได้ถามเป็นคู่เหมือนที่ผ่านมาก็คือว่าดูว่าด้านซ้ายคืออะไรด้านขวาคืออะไรแล้วหาจับคู่ให้ดีครับดีที่สุดก็เอาช้อยไปลองแทนดูว่าเนี่ยผิวหนังลิ้นมองมันประหลาดละ ผิวมือเห็นมองก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่เกี่ยวเลยถูกไหมครับก็ต้องเป็นผิวใช้สัมผัสแล้วก็ตาใช้มองนั่นเองก็เลยตอบช้อย4ไปเนี่ย อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของข้อสอบอุปมาอุปไมยนะครับอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่6ลักษณะที่ครูปอมยกตัวอย่างให้ดูในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีเป็น10เลยซึ่งเราเดาไม่ได้หรอกว่าโจทย์จะออกอะไรในปีนั้นอาจจะออกประเภทที่เรารู้อาจจะออกประเภทที่เราไม่รู้ก็ได้วันนี้ก็ ใช้ดวงด้วยส่วนหนึ่งด้วยถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น part คำนวณเนี่ยเห็นไหมไม่เกี่ยวกับดวงเลยนะเกี่ยวกับความรอบคอบเกี่ยวกับเทคนิคเท่านั้นเลยโอเคเพราะฉะนั้นโจทย์ประเภทนี้ครับ ผ่านโจทย์เยอะๆช่วยได้ครับ แล้วเราจะได้มีความรู้มีรู้จักคำรู้จักความหมายมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ